การใช้เทปปิดปากนอน คือเคล็ดลับความฮ็อตอย่างต่อเนื่องของเออร์ลิง ฮาแลนด์แฮตทริกฮีโร่นัดเรือใบสีฟ้าถล่มเจ้าสัวน้อยไป 5-1 หลังทำลายอีกสถิติกับการมีส่วนร่วม 50 ประตูจากการเล่น 39 นัด โดยได้จากการยิง 42 ประตูและแอสซิสต์ 9 ครั้ง เป็นการทำลายสถิติเดิมที่แอนดี้โคลเคยทำไว้ที่ 43 นัด หลังจากก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็เพิ่งเดินสายรับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของพรีเมียร์ลีก และนักเตะยอดเยี่ยมประจำปีของยูฟ่าในวันอังคารและวันพฤหัสที่ผ่านมา และล่าสุดเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา เจ้าของฉายาเดอะมอนสเตอร์ได้ไปเปิดอีกหนึ่งความลับขณะไปร่วมรายการ Impulsive ของโลแกนพอลพิธีกรชื่อดังชาวอเมริกัน ซึ่งมี KSI ยูทูบเบอร์ชาวอังกฤษเข้าร่วมแจม โดยมีคำถามหนึ่งที่โลแกนพอลถามว่าฮาลันมีความลับอะไร ในการเป็นยอดนักกีฬา หนึ่งในประเด็นที่ฮาลันพูดถึงคือการนอน เออร์ลิงฮาแลนด์เปิดประเด็นว่าเขาใช้เทปปิดปากตอนนอน เพื่อช่วยในการหายใจให้ทางจมูกได้ดีขึ้น เนื่องจากวิทยาศาสตร์กีฬาในปัจจุบัน นักกีฬาหลายคนให้ความสำคัญกับการนอนเป็นอย่างยิ่ง เพราะการพักผ่อนที่ดีจะช่วยให้ตื่นมาสดชื่น มีพลัง ขณะโรนัลโดเองก็มีเคล็ดลับความสำเร็จจากการนอนเช่นกัน นิก ลิตเติ้ลเฮลโค้ชสอนการนอนของโรนัลโด ได้กำหนดวงจรการนอนแบบรอบละ 90 นาที สอนให้โรนัลโดว่าจะต้องนอนสะสมให้ได้ 5 รอบต่อวัน โดยอาจจะตั้งเป้าไว้ว่าในกลางคืนเขาจะต้องนอนสะสมสัก 3-4 รอบ และสะสมจากการงีบในตอนกลางวันอีกสัก 1-2 รอบ ให้ครบ 5 รอบ เท่ากับว่าวันหนึ่งโรนัลโดจะได้นอน 7 ชั่วโมงครึ่งถึง 8 ชั่วโมงเลยทีเดียว ฮาลันยังเล่าเพิ่มเติมอีกว่าก่อนที่จะนอนเขาจะเริ่มใส่แว่นสีส้ม เพื่อกันแสงแดดสีฟ้า 3 ชั่วโมง และลดความสำคัญกับปัจจัยแวดล้อมรอบข้าง เช่น โลกโซเชียลและความเครียด เพื่อสร้างความผ่อนคลายในการพักผ่อน มีช่วงหนึ่งโลแกนพอลได้พูดถึงเทคนิคการนอนว่าเจ้าตัวจะแปะพลาสเตอร์ที่จมูกก่อนนอน เพื่อช่วยขยายโพรงจมูกแบบที่ล็อบบี้ฟาวเลอร์เคยใช้ในการเล่นฟุตบอลใช่หรือเปล่า ฮาลันก็ได้ตอบกลับไปถึงเทคนิคที่เขาใช้ว่า ลองเอาเทปปิดปากดูสิ ผมเองก็ทำแบบนี้ แม้ว่าการทำแบบนี้เราอาจจะคิดว่ามันไม่มีผลดี แต่หากเราค่อยๆเริ่มและทำอย่างสม่ำเสมอ มันจะให้ผลตอบสนองในทางที่ดีขึ้น การปิดเทปที่ปากตอนนอนของฮาลันจึงเป็นเสมือนเทคนิคมุมกลับที่โลแกนพอลตั้งคำถาม กล่าวคือในขณะที่การปิดพลาสเตอร์ที่จมูกจะช่วยขยายโพรงจมูก เพื่อให้การสูดอากาศได้มากขึ้นนั้น การปิดเทปที่ปากก็จะช่วยให้ร่างกายปรับตัวเพื่อบังคับให้จมูกต้องหายใจอย่างเต็มที่นั่นเอง